ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดแปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็เสียดายอยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดวินเนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบสองกันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม เลขวิ่งมันพอบรรลุเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินพี่น้อง ศูนย์หนึ่งเก้าแปดหก นะครับอันแปดก็มีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นพอเพิ่นให้กันเบิ้ลศูนย์ศูนย์ ครับออกศูนย์หนึ่ง ที่ได้จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หกกับเจ็ด ชุดวินพี่น้อง หนึ่ง สอง ห้า แปดนะครับ ครับจับคู่เด่นพี่น้อง หกห้า หกแปดนะครับ เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับ ครับพอเพิ่นบนเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้อง ครับ ครับส่วนเลขสามตัว หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหก นะครับ ครับกันห้าหนึ่งพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งหนึ่งกับสองนะพี่น้องเด้อหนึ่งกับสองพ่อเพิ่นบ่ได้จับให้พี่น้อง ครับหกหนึ่งหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมักกะจับเอาหรือว่าหนึ่งสอง สองห้า นะครับงวดที่ผ่านมาก็ชุดวิ่นเข่าอยู่ แต่พอมันบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด ครับชุดวิ่นหนึ่งสองห้าแปดนะพี่น้อง เอาหกห้าหกแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด ครับเลขสามตัวกับหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหก ครับกัดไว้ห้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ พ่อเซียนเพ็ง ลาวพัฒนาสิบห้าทับเก้าทับหกแปด วิ่งลูดบนล่างหกกับเจ็ดวินหนึ่งสองห้าแปด จับคู่ หกห้าหกแปดเจ็ดหกเจ็ดแปด สามตัวหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกกันห้าหนึ่ง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม